กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเอาอีกแล้ว ล่าสุดในส่วนของที่ทางแพรวพราวได้ฟาดกลับในส่วนของคอมเมนต์ชาวเน็ตท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาถามตอนขณะไลฟ์สด ถึงกับไม่ทนสิ่งนี้ ฟาดกลับในส่วนของคอมเมนต์นี้ทันทีพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ก็มีดราม่าพูดถึงหลายเพจเช่นกันเลยพี่น้อง ในส่วนของทางชาวเน็ตกะเข้ามาเว้าวิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันทันที อย่างเช่นล่าสุดในส่วนของทางเพจบันเทิงหน้าตุ๊ด เพิ่นก็ได้เอาประเด็นนี้มาลงพูดถึงเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีแคปชั่นว่า ใครสวยเหมือนแม่มึงล่ะคะ แพรวพราวเคยกล่าวไว้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็เป็นในส่วนของภาพดังกล่าวในขณะที่ทางแพรวพราวได้ตอบคอมเมนต์ของทางชาวเน็ตในขณะที่ไลฟ์สด แล้วเพิ่นก็บอกว่า ในส่วนของชาวเน็ตว่าศัลยกรรมมา ทำไมหน้าไม่เปลี่ยนเลย แพรวพราวก็เลยตอบกลับว่า เรื่องของข่อย เงินข่อย ข่อยสิเฮ็ดอีหยังก็เรื่องของข่อย ข่อยอยากเฮ็ด ประมาณนี้พี่น้อง ในส่วนของทางเพจได้ลงในส่วนของโพสต์ดังกล่าวไว้แบบนี้ ทำเอาทางชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันทีว่า คำเว้าคำจา คำเว้าแบบนี้ จั่งว่ามันได้ฆ่าเจ้าของนั่นละ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นี่แหละเขาว่าคำพูดฆ่าตัวเอง ว่าซั่น ในส่วนของทางคอมเมนต์เนาะบอกว่า คำพูดมากมาย ความหมายเดี๋ยวคนกะด่า พูดจาให้แต่คนเขาสาป ป๊าดพี่น้อง บางท่านก็ว่าคำเว้าก็มีหลายอยู่นะที่สิตอบคอมเมนต์หรือสิตอบ FC บางทีอาจเป็น FC ตัวเองนั่นแหละ เขาอาจสิอยากเข้ามาถาม แต่เหตุใดถึงไปฟาดกับเขาแบบนั้น ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่าตอนกลับมาใหม่ๆ ยอมรับว่าสวยขึ้นอีหลี แต่ตอนนี้เหมือนกลับไปหน้าเดิมแล้ว ว่าซั่น ในส่วนของทางชาวเน็ตที่เขามาเว้าถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ก็ย้อนว่าปากแบบนี้ละ คนเลยซัง คนเลยด่าบ่จบจักเทื่อ ป๊าด บางท่านก็ว่า แต่ก่อนบ่ได้มักแพรวพราวเด้ เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นใจนางแล้ว บางเม้นก็ด่าได้แบบสุดยอดโพด ไปยากนำเขาเบิดซุเรื่อง ว่าซั่นพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เขาก็เว้าถืกเด้ บางคนก็ด่ากะแซะเขาบ่หยุด เขาไปทำหน้า จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน มันก็หน้าของเขา พากันไปยากนำหน้าเขาเฮ็ดหยัง ป๊าด FC ฟาดกันเดือดพี่น้อง บางเม้นก็ถึงขนาดลั่นคำนี้เลยทีเดียวพี่น้อง บอกว่า มันหน้าทั้งผัวทั้งเมีย ถ้านับถอยหลังได้เลย ดับสนิทแน่นอน ป๊าดพี่น้อง บางท่านก็ใส่ใจในส่วนของที่แพรวพราวบอกว่า เงินข่อยเรื่องของข่อย ข่อยสิเฮ็ดอีหยังก็เรื่องของข่อย แต่มี FC เข้ามาพูดแล้วก็โต้กลับเรื่องนี้ทันทีว่า เงินมึงอยู่ไส ว่าซั่น ป๊าด พี่น้อง บอกว่าเงินมันเป็นเงินผัวเก่า หลอกคนอื่นได้ หลอกเจ้าของบ่ได้ดอก อย่ามาสะตอ ป๊าด พี่น้อง มีคอมเมนต์เข้ามาพูดถึงแล้วก็บอกแพรวพราวว่าอย่ามาสะตอด้วยพี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยทีเดียวพี่น้อง เข้ามาถกแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยทีเดียว จากที่ทางแพรวพราวได้ตอบชาวเน็ตไว้แบบนี้ กลับเกิดเป็นประเด็นเดือดดราม่าขึ้นมาทันทีพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า